พี่น้องเบิ่งเห็ด Lion's Mane จ้ะ กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังขึ้นงามๆแล้วค่ะ พอพี่น้องบางทาง ไปหาเห็ดมานี่ ถ้ามาผู้เดียวประมาณได้ค่ะนี่ <laughs> หกขนาดเลยค่ะแล้วก็ไก่พร้อม ตอนนี้กำลังย่างไปค่ะตรงนี้กับแต่ก่อนกับพามาหาทางอันเห็ดโมเรลค่ะ เห็ดโมเรลออกแถวนี้มีแต่ดอกงามๆจ้ะ พี่น้องเบิ่งเห็ด Lion's Mane จ้ะ กำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังขึ้นงามๆเลยค่ะ จะต้องเอาไว้ก่อนนะคะพี่น้อง เบิ่งหาตัวนี้เน่า อุ้ยอุ้ยลม ตัวนี้เน่าแล้วจ้ะ ว้ายมันหล่นมันหล่นค่ะมันเลยเน่า โอ้เพราะว่าน้ำมันซัดขอนไม้ ขอนที่ซาบุรัมเคยเก็บนะคะ น้ำมันซัดลง เนี่ยค่ะ โอ้ยจะจะจะก่อน ก่อนหนึ่งสอง สามสี่ค่ะ เสียดายเนาะ พี่น้องนี่ผักติ้วจ้ะเป็นขนขนเนี่ย แบบเนี้ยไม่ขนเป็นผักติ้วโอ้ยยุง มันจะเป็นเปรี้ยวๆด้วยค่ะเมื่อกี้ซิมแล้ว แต่ถ้าบ่มีขนนะบ่แมน อันเนี้ยมีขน ตอนนี้ กว้างมากหลายค่ะนี่ ตอนนี้แฟนอยู่ใส่ดู ใส่ไปล้ำลัดทางมาพี่น้อง วันนี้ลัดขึ้นมาเห็นทางแล้วก็เลยแบบ บ่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อย่างกลับนี่บ่ฮู้เลยนี่ว่าเจ้าของไปใส่นี่ แฟนก็อยู่อันทางถนนข้างล่าง สาวลำปีนเขาขึ้นมา งงเลยค่ะ It look like animal. Oh yeah, something. Oh, what is it? A mint?
Mole.
Huh?
They live under the ground.
Hey, look at that.
And it's dead.
That I know. So
They live under the ground.
I never see this before.
You, you never see that in Thailand?
Eh, no.
They just, they never come out of the ground.
Wow.
You know, I think they can't even see.
Ooh, scary. Yeah, look.
See, it's just hands for digging.
Uh-huh. Yeah, they there's a bigger, right? Uh, what happened? It died. ว่าอยู่มันตัวอะไรมันมีขนขนนึกว่าเห็ดก็ไม่ใช่ ว่าแม่นเห็ดค่ะพี่น้องว่าตัวเอียงดูบ่รู้เบิ่งค่ะเบิ่งหนามันจะเป็นตัวที่มันกินมดมันบ่มันตายจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้องผักติ้วอยู่เมืองนอกผักติ้วอยู่อเมริกาค่ะ อันนี้มันแก่แล้วสำหรับซิมเบิ่งแล้วค่ะ มันจะสมๆถ้าเป็นผักติ้วจริงมันจะใบมันจะหยาๆจ้ะเวลาเขาจับเบิ่งเสียใบมันจะหยาๆอ่าถ้าใบอ่อนมันจะมีขนจ้ะถ้าแก่แล้วมันจะเป็นหยาๆถ้าจับแบบมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นฝาดมันอันนั้นบ่แม่นเนาะค่ะมันจะคล้ายๆกันนะคะ <laughs>
Warm up.
หืม
My muscles so tight. I have to get warm up.
มาเร็วๆเออขี่เร็วๆขี่ก็เด็กหน่อยเด็กหน่อยยังเก่งกว่านี้อีก <laughs> เห็ดอีกแล้วพี่น้องนะคนพาหาเห็ดน้องจ้าอันเมื่อนั้นไปเจอเห็ดไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะไปสิเหลือบ่มีคนเอาไปยังก็บ่รู้มื้อนี้อาทิตย์หนึ่งผ่านไปค่ะพี่น้องกลับมาปล่อยไว้อาทิตย์หนึ่งค่ะถ้าเบิ่งสิเป็นสภาพจังไดค่ะ Come back. เขาไม่กลับมาเราก็ไปเก็บเห็ดเราก็ได้เจอแล้วค่ะดอกนึงดอกน้อยๆเดี๋ยวมีคนมาต้องฟ้าวเอาจ้ะถ้ามีคนมาต้องฟ้าวไปเก็บโอ้โหโหดอกไม่ใหญ่เลยดอกน้อยๆเองนี่ค่ะนี่ค่ะโอ้ยตกตกตกคูตกคูค่ะตกเขานี่เออใหม่สำนีเพิ่นก็ขึ้นเนาะเอาพี่น้องตกเขาโอ้ยเนาะหาทางขึ้นก่อนอืมบ่ยโอ้พี่น้องเบิ่งแค่เนี้ย <laughs> คือเล็กมากดอกเป็นซ้ำนี่เองจ้ะได้แล้วเท่านี้ก็โอเคละ เดี๋ยวพี่น้อง เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งค่ะเบิ่งบ่ ต้นเพิ่นบ่ใหญ่มันก็แต่ดอกบ่ใหญ่นะจ้ะ โอ้ย โอ้ย นี่ไงโอ้ยมา อาทิตย์ก่อนมาบ่เห็นเด้ค่ะ อาทิตย์ก่อนมานี่บ่เห็นเด้ เนี่ยกำลังพอดีเลย เดี๋ยวค่ะขอโทษด้วยค่ะ ก็จะสั่นๆแน่ มีดเปลวออกมาเลย ว้าว เพิ่นอยู่ใต้คอนนี่ เดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งขอมีดก่อน อู้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ใต้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะข้างเทิงนี่ อ้าวมีหัวข้างเทิงคุณ อู้มันอยู่ใต้ไม้แล้วเหรอ เดี๋ยวขอยกใบก่อนเด้อค่ะ ยกแล้วก็คือเก่า โอ้ยนี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย โหนี่ นี่ค่ะพี่น้อง แต่ส่วนที่เหลือ ก็เอาไปเฮ็ดเชื้อค่ะ ไหนเห็นปะเออ โอ้โหมันออกอยู่ใต้อันนี้พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ค่ะเปื่อยละ อันนี้ เอาไปเฮ็ดเชื้อได้แล้วค่ะนี่ เอาไปทิ้งใส่ขอนไม้เฮา ค่ะพี่น้อง เอานี้เป็นน้ำด้วยค่ะต้องขออนุญาต ได้ดอกที่สองแล้วจ้ะ พี่น้องก่อนจะถึงหม่องที่เฮาเห็นไว้นะเฮาก็ได้มาสองดอกแล้วพี่น้องจ้ะ สองหม่องละหม่อง ละนิดละน้อยเนาะถ้าเบิ่งว่าหม่องที่เฮาเห็นไว้มันจะเหลือบ่โอ้โหเห็ดหางไก่งวงเริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ในสับปะรดเห็นมันนั่นนะ แต่ว่าเพิ่นก็แห้งเนาะ เนี่ยค่ะเห็ดหางไก่งวง บ่ได้บ่ได้เก็บดอกจ้ะ ทรงแล้วจะบ่เหลือค่ะ เบิ่งสภาพแล้ว แนมลงไปบ่เห็นแสดงว่าเขาเห็นค่ะ เขาลงไปเอาแล้วพี่น้อง เฮ้ยว่าแล้วเชียว มันตรงทางยางเห็นบ่ล่ะพี่น้องเกลี้ยงเลยค่ะ โอ้โหไม่เหลือเลยอ่ะ โอ้โหมันใหญ่เด้ ใหญ่มากๆแล้วที่สาวบุรมทิ้งไว้อ่ะ ฮ่าฮ่าอด ว่าแล้วเชียวมันจะไม่เหลือ เดี๋ยวค่ะให้ปิดไว้ คนยางหลายค่ะพี่น้อง โอ้ยดูสิพี่น้อง เก้าหัวค่ะหัวน้อยๆ หัวน้อยๆอยู่ เก้าหัวพี่น้องจ้ะ เพื่อนๆ วันนี้เรามาถึงบ้านเนาะ อันนี้คือเห็ด Lion's Mane ที่เราปาดไว้ค่ะพี่น้องจ้ะ ปาดไว้สิเฮ็ดเชื้อค่ะ อุ้ยคือมีจุดดำๆนำที่จริงต้องเอาแบบสะอาดๆด้วยค่ะ ต้องปาดทิ่มค่ะ อันใดเปื้อนๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อันนี้เห็ดที่เราเก็บมาเนาะค่ะเนาะ ที่เราเก็บมาค่ะนี่ ก็ล้างแล้ว ถ้าเราจะเฮ็ดเชื้อเราอย่าเพิ่งล้างเด้อค่ะ อันนี้สำหรับแบ่งไว้แล้วเนาะ อันนี้ต้องปาดออกเมื่อกี้นี้เอาไปเฮ็ดเชื้อ อันนี้ก็จะมาใส่เอ่อซุปค่ะ เดี๋ยวสิคลุกในหม้อก่อน คลุกต่างหากก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ซุปค่ะ อันนี้คือซุปอ่าจากเห็ดจากไก่ที่ซื้อมาจาก Costco ค่ะพี่น้อง กินแล้วก็แบบว่ามันติดกระดูกเนื้อมันติดกระดูกที่มันเหลือค่ะ เอามาเฮ็ดซุปต่อ แล้วก็เอาเห็ด Lion's Mane ใส่ค่ะพี่น้อง เอาเอาเห็ดผง Lion's Mane ใส่ไปนำค่ะ ใส่ไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวสิคลุกเห็ด Lion's Mane แล้วก็เอามาค่ะพี่น้องใส่กระเทียมเจียวลงไปเนี่ยค่ะพี่น้องมันจะมีเรามาดูกันว่าเรามีอย่างเนี้ยจะมีเห็ด Lion's Mane นะคะแล้วสำหรับก็ใส่เห็ดเตดำลงไปนำค่ะ อันนี้มันเป็นพาสลีย์เนาะ เออนี่เห็ดไตดำค่ะ เนี่ย black trumpet เนี่ยค่ะ เห็ดไตดำเห็ดจ้าไปแซ่บๆนำกัน แล้วจะให้เบิ้งตัวนี้คืออันนี่ค่ะ เตรียมเห็ดเชื้อทดลองค่ะ ทดลองเห็ด Lion's Mane ด้วยค่ะเด้อ ตอนนี้กำลังนึ่งอยู่จ้ะนึ่ง แล้วก็จะให้เบิ้งตัวนี้ค่ะ ตัวที่เคยเฮ็ดค่ะพี่น้อง เห็นบ่เห็ด Lion's Mane เพิ่นขึ้นในขวดเลยค่ะสำหรับบ่ได้เอาออกค่ะพี่น้องจ้ะ เป็นแบบทดลองค่ะ ก็เลยแบบบ่ได้เอาออกมาใส่อันขยายเชื้อนะคะ มันขึ้นอยู่ในขวดเลยจ้ะ โดนเหรอ ตอนนี้เขาก็ปิดไฟแล้วก็เขาก็เอาอันนี้มาลงนอนเนาะค่ะเนาะ มันจะร้อนๆเนาะค่ะเนาะก็ร้อนๆเขาก็หาแนวมาซอยจับเด้อค่ะเด้อ ต้องระวังเดี๋ยวมันร้อนมากเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามานอนลงค่ะ มันจะมีสองทางเรียบกับทางอันนี้เนาะพี่น้องเขาก็นอนทางทางเรียบลงจ้ะ นอนทิ้งไว้จ้ะเดี๋ยวให้ตัวเนี้ยเพิ่นเย็นตัวจ้ะ แล้วเราค่อยมาเอาเชื้อ เอาชิ้นของเห็ดนะคะ จะเอาวางไว้ทางนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่แบบว่า จะให้เพิ่นย่านเพิ่นเต็มหลายเพิ่นบ่หล่นลงไปฮอดปากขวดนะจ๊ะ นะคะเขาก็ได้อยู่ประมาณห้าขวด เพราะว่าซื้อมาแค่หกขวด ขวดหนึ่งมันติดอยู่กับอันเชื้อเห็ด Lion's Mane นะคะ ตอนนี้รอให้มันเย็นจ้ะ แล้วเราก็ค่อยมาปาดเห็ดตัวนี้ค่ะ ใส่เริ่มเก็บเห็ดละโงกไว้จ้ะ เคยคิดว่าจะเอามาเฮ็ดเชื้อแต่ก็บ่ได้ต้ม อันนี้จักเทื่อค่ะ ก็เลยมื้อนี้มาต้มแล้วก็สิเอามาเฮ็ดลองเบิ่งนี่ยังน่าจะโอเคอยู่ปาดเอาข้างในเนี่ยค่ะ ตรงขาเพิ่นสิลองเฮ็ดเชื้อเห็ดละโงกนำเด้อค่ะเด้อใส่เห็ดอัน Lion's Mane ลงไปแล้วจ้ะเราก็จะทิ้งไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ผลบ่ต้องรออีกสักได้ผลหรือบ่ได้ผลหรือว่าเป็นจั่งใดเดี๋ยวต้องรอคลิปต่อไปเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งบางเที่ยมันก็ได้ผลบางเที่ยมันก็บ่ได้ล่ะจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกจ้ะ ลองอันหนึ่ง เดี๋ยวได้ผลหรือบ่ได้ผลเราค่อยมาติดตามกันอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้ะตัวนี้คือแบบที่มันขึ้นเป็นต้นเห็ดเลยค่ะ อยู่ในขวดมันก็เลยเบิ่งบ่ชัดนะคะ เนี่ยค่ะ